คุณเคยสงสัยไหมว่าเนื้อคู่ของชาวราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไรวันนี้ เราจะมาดูกันใครคือคนที่เหมาะสมและเป็นไปได้ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ เนื้อคู่ของชาวราศีกุมภ์มักเป็นคนที่รักความอิสระชอบคิดนอกกรอบ มีความรักความท้าทาย พวกเขามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลชอบสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆสิ่งที่ทำให้ชาวราศีกุมภ์ดึงดึงดูด คู่ครองของพวกเขาคือความคิดสร้างสรรค์และความคิดที่ไม่เหมือนใคร คู่ของพวกเขามักจะเป็นคนที่ชื่นชอบความรู้และชอบพูดคุยในเรื่องที่ลึกซึ้งและ เป็นคนที่เป็นคู่คิดที่ดี คู่ครองของชาวราศีกุมภ์จะเป็นคนที่สามารถเข้าใจความคิดที่สลับซับซ้อนและมีความเป็นตัวของตัวเอง พวกเขาอดทนและพร้อมที่จะเดินร่วมทางกับคุณสร้างอนาคตไปด้วยกันอย่างมีเป้าหมาย ถ้าคุณเป็นชาวราศีกุมภ์อย่าลืมเปิดใจมองหาคนที่สามารถเป็นคู่คิดและเพื่อนร่วมทางในชีวิต อย่าลืมว่าความรักไม่ใช่ความรู้สึก แต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายและมั่นคง ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับชมวิดีโอที่น่าสนใจของช่องเราต่อไป